พระธรรมยูดาห์พระธรรมแห่งการต่อสู้เพื่อความเชื่อ พระธรรมยูดาห์จดหมายที่ทรงพลังและกระชับ ซึ่งหนุนใจให้เราต่อสู้เพื่อความเชื่อที่พระเจ้าทรงมอบให้แก่เรา ยูดาห์น้องชายของยากอบ และเป็นผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์เขียนจดหมายนี้ถึงทุกคนที่พระเจ้าทรงเรียกผู้เป็นที่รักและเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงรักษาไว้ ยูดาห์เริ่มต้นด้วยคำทักทายที่จริงใจและอธิบายว่าเดิมทีเขาอยากจะเขียนเรื่องความรอดแต่เปลี่ยนใจมาเขียนเรื่องเร่งด่วนกว่าคือเรื่องการต่อสู้เพื่อหลักความเชื่อสาระสำคัญของพระธรรมยูดาห์คือการเตือนให้คริสตจักรต่อต้านผู้สอนเท็จที่แทรกซึมเข้าไปในชุมชน christian เพื่อพยายามบิดเบือนความจริงและทำให้ผู้เชื่อหลงทางไปยูดาห์วิงวอนอย่างกระตือรือร้นให้ต่อสู้อย่างเอาจริงเอาจังเพื่อปกป้องความเชื่อในข่าวประเสริฐที่พวกเขาได้รับมาแล้วและให้ยืนหยัดต่อต้านคำสอนเท็จที่จะนำอันตรายมาสู่ชุมชนของพระเจ้ายูดาห์ชี้เห็นถึงการพิพากษาของพระเจ้าต่อผู้ที่กบฏเช่นทูตสวรรค์ที่ตกสู่บาปและเมืองโสโดมและเมืองโกโมรายูดาห์ได้เตือนเกี่ยวกับผู้สอนเท็จที่ใช้พระคุณของพระเจ้าในทางที่ผิดซึ่งพฤติกรรมของพวกเขาได้พิสูจน์ให้เห็นบาปของพวกเขาอย่างชัดเจนท่ามกลางคำเตือนยูดาห์หนุนใจให้สร้างตัวเองขึ้นในความเชื่อที่บริสุทธิ์และให้อธิษฐานในพระวิญญาณบริสุทธิ์และให้นึกถึงพระเมตตาพระคุณของพระเจ้าและให้สำแดงความเมตตาต่อผู้ที่กำลังพยายามเอาชนะบาปหรือผู้ที่ยังสงสัยอยู่โดยให้เราสำแดงความเห็นอกเห็นใจและความช่วยเหลือพวกเขาให้สามารถละทิ้งความบาปได้พระธรรมยูดาห์จบลงด้วยการประกาศถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าของเราผู้ทรงสามารถป้องกันเราไม่ให้สะดุดและทำให้เราไม่มีทิฏฐิต่อพระพักตร์พระเจ้าขอให้เรายืนหยัดในความเชื่อของเราต่อต้านการล่อลวงของคำสอนเท็จและดำเนินชีวิตด้วยความบริสุทธิ์และความรักขอให้เราเห็นอกเห็นใจและยื่นมือช่วยเหลือผู้ที่กำลังทนทุกข์ลำบากขอพระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักและปกป้องเราอวยพระพรคุณครับ